เดี๋ยวเราจะผสมเกลือกับน้ำเปล่าก่อนนะครับ จากนั้นเราก็คนให้เกลือละลายนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะปอกกล้วยมาแช่น้ำเกลือนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้กล้วยดำนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเชื่อมกล้วยกันนะครับ ก็ใส่น้ำสะอาดลงไปก่อน จากนั้นนะครับก็ตามด้วยน้ำตาลทราย จุดเตาเลยนะครับ ผมก็ใส่ใบเตยไปสัก สองสาม ใบนะครับ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับ บีบน้ำมะนาวใส่เพื่อป้องกันการตกผลึกนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่กล้วยลงไปเลยนะครับ เราก็จะทำการเชื่อมนะครับ เป็นเวลา สิบ นาทีนะครับ ถ้ามีฟองนะครับ เราก็ช้อนฟองออกด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เชื่อมมาครบ สิบ นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรายกลงจากเตานะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเตรียมน้ำกะทิกันนะครับ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปนะครับ สัก หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชานะครับ แล้วก็แป้งข้าวโพด ผมยังไม่ได้จุดเตานะครับ คนแป้งให้ผสมกับกะทิก่อนนะครับ ตอนนี้แป้งข้าวโพดกับกะทิเข้ากันดีแล้วนะครับ ใส่ใบเตยลงไปแล้วก็จุดไฟเลยนะครับ เราก็จะเคี่ยวนะครับ จนกะทิเดือดนะครับ ใบเตยที่ผมใส่ไปก็ประมาณสัก สองสาม ใบนะครับ เพิ่มความหอม น้ำก็จะมีความข้นเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้เราก็คนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับกะทิเดือดแล้วนะครับ ปิดเตา เดี๋ยวเราพอแค่นี้ครับ ครับก็สำหรับกล้วยไข่เชื่อมนะครับ เป็นเมนูง่ายๆที่ช่วงกักตัวนะครับ เราสามารถทำกินเองที่บ้านได้ แล้วก็สามารถทำขายได้ด้วยนะครับ ก็รสชาติอร่อยนะ เดี๋ยวขอชิมก่อน อืม อร่อยมากๆ หวานตัดเค็มหอมมันของกะทินะครับ รสชาติลงตัวเลย คือถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการให้กล้วยเนี่ยมีความกรอบมากกว่านี้นะครับ ก็แนะนำว่าสามารถนำไปแช่น้ำปูนใสได้นะครับเดี๋ยวเราไปคำนวณต้นทุนกันนะครับ หลังจากที่ดูวิธีการเชื่อมกล้วยไข่กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะ สำหรับสูตรนี้นะครับ ก็วัตถุดิบมีไม่กี่ตัวนะครับ ทุกตัวเนี่ยผมจะใส่ค่ายิวไปด้วย ในส่วนของกล้วยไข่เนี่ยผมนับเป็นจำนวนผลนะครับต่อหนึ่งหวี ราคาเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างหวีเนี้ยโลนึงเนี่ยมันนับได้ประมาณ สิบหก ผล ผมใช้ทั้งหมด สิบหก ผลเลย ก็คิดค่ายิวเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราใช้ตามจำนวนผลเลย นอกนั้นก็คือเอ่อมีค่ายิวของแต่ละตัว ซึ่งต้องไปชั่งน้ำหนักจริงที่เราเอามาใช้นะครับ ผมเผื่อค่าอื่นๆไว้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับกล้วยเชื่อมนะครับ ก็จะมีพวกถุงพลาสติกยางนะครับ แล้วก็ค่าแก๊สนิดหน่อยนะครับ ผมคำนวณที่ สิบหก ชิ้นนะครับ เวลาขายเนี่ยผมขายชุดละสามชิ้นก็ได้ประมาณ ห้า ชุดนะครับ โดยประมาณต้นทุนต่อชุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบบาทห้าสิบ สตางค์ เวลาเราจะขายนะครับ สมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด บาท เวลาขายเราขาย ยี่สิบ บาทก็ได้ครับ ปัจจุบันนี้ ยี่สิบห้า บาทแล้วนะ ที่เห็น ยี่สิบ บาทถือว่าไม่แพงนะครับ สาม ชิ้น เราจะได้กำไรอยู่ที่ เก้าบาทห้าสิบ สำหรับเมนูนี้นะครับ กล้วยไข่เชื่อมเป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับ เวลาขายเราก็ใส่ถุงร้อนนะครับ สี่คูณหก ก็ได้นะครับ ถุงใสๆ น้ำจิ้มก็ใส่เป็นถุงซิปเล็กๆนะครับ แบบนี้นะ ก็ขายตามตลาดนัดได้หรือ เอ่อ โพสต์ขายออนไลน์ก็ได้นะ คือขายรับออเดอร์ก่อน แล้วก็ทำตาม pre-order นะครับ เก็บเงินมาก่อนนะครับ ก็สามารถเป็นเมนูที่เราทำขายได้ในช่วงที่เรากักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ